สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราขอแนะนำเครื่องขัดกระดาษทรายสายพานของ Monte' รุ่น เอส บี สี่สามหก นะครับ เป็นเครื่องขัดกระดาษทรายสายพานที่สามารถยกที่ตัวแท่นสายพานนะครับ เพื่อขัดเป็นแนวตั้ง และพับลงเพื่อขัดเป็นแนวราบได้นะครับ สามารถปรับเอียงองศานะครับ ได้ถึง ศูนย์ ถึง เก้าสิบ องศานะครับ ขนาดกระดาษทรายสายพานหน้ากว้างขนาด สี่ นิ้ว ความยาว สามสิบหก นิ้ว กระดาษทรายสายพานนะครับ มีเบอร์ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ เบอร์ร้อย ร้อยยี่สิบ ราคาเพียง หกสิบ บาทต่อเส้นนะครับ กระดาษทรายสายพานขัดเหล็กนะครับ มีเบอร์ สี่สิบ แปดสิบ และเบอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ราคาเพียง สองร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อเส้นนะครับ แท่นจานกลมขนาด หก นิ้ว ที่แท่นจานกลมนะครับ สามารถปรับเอียงองศานะครับ ได้ตั้งแต่ขนาด ศูนย์ ถึง สี่สิบห้า องศานะครับ มอเตอร์ขนาด สี่ร้อยสี่สิบ วัตต์ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ น้ำหนักเพียง สิบแปด กิโลกรัม ราคาเพียง สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ เราจัดส่งให้ฟรี พร้อมเก็บเงินปลายทาง สนใจสั่งซื้อ ลงชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ลงไว้ที่คอมเมนต์ หรือส่งมาที่ inbox ก็ได้นะครับ สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ แปด หก สาม แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง วันนี้นะครับ เราขอแนะนำเครื่องขัดกระดาษทรายสายพานของ Monte' รุ่น เอส บี สี่สามหก นะครับ ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ